สบายดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้องสวัสดี กินข้าวพี่น้อง
มากินข้าวพี่น้องกับลาบเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวกับลาบซีนพี่น้องซื้อลาบมากินบ่ได้อันนั้นมื้อเช้านี่ขั่วนะ ขั่วหมูใส่ผักมื้อเช้านี่พี่น้องเอ้ยแต่เฮาก็บ่ได้ถ่ายคลิปนะพี่น้องเด้อ มันอยากขาวๆพี่น้อง เนาะ มาตูนเพิ่นก็บ่อยากพี่น้องเอ้ย เป็นหยังคือบ่อยากข้าววะ
กินกับอันนั้นเด้
กินก้อน
กินก่อนกินแล้ว
กินกับหยัง
กินกับอัน
กับตำครับ
เอ่อ
อัน สาวนะ
ข้าวแก้วบ่
อืม กินก่อนละเอาละเอา เอาไปกินหมด
จะไปซื้อข้าวอยู่ได้ที่ไข่
ไปยัง
เออข้าวนี่ ข้าวตัวซื้อมาหมดแล้วบ่ มาแม่กินกินบ่
อืม
อยากเพิ่น
กินข้าวแล้วไปเอาเครื่องให้กับไผ่
ทุกคนทุกคนกับท่าทีลุยท่าทีด้วย
รอติดตามในคลิปเลยพี่น้องเด้อ มื้อนี้หนุ่มๆเพิ่นเฮ็ดหยังมื้อนี้
ท่าที
ทำแบบนั้น
มื้อเช้านี่สากซ้ายแม่นบ่
อืมคนตายแต่ตาย เขาแรกว่าพาก็ลุยท่าที
ในห้องนอนกระทาบ่
หืม
ในห้องนอนกระทา
ยังไม่ท่าดอกได้ท่าตัวนี้ก่อนทางดอนด้านนอกนะ มาดิครับ
พอแล้วมามาสักแก้วกินข้าวมาแม่
อยากเพิ่น
พี่น้องสแปงมาเด้อพี่น้องเด้อมาแต่ทาแขกบ่ เพิ่นก็พากันกินข้าวกินน้ำอยู่วงหนึงพี่น้องทางพี่ก็กินวงหนึง
เราจะตื่นเนาะ
โอ้ย
นอนลม คือมันโยกอันนั้นในคอก็เลยเลยคือผม
น้องสาวอัน ไพ่เพิ่นผากเครื่องมาแต่เวียงจันทน์พี่น้องเอ้ย ผากเครื่องมาให้เรื่อยอยู่ทางพี่ แล้วอ้นจะไปเอาให้เพิ่นว่ามีหยังไม่ได้อ้นเดี๋ยวอ้นสิถ่ายให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย น่าจะเป็นเสื้อผ้านั่นล่ะของหลานบ่ แม่นบ่ เครื่องนุ่งนี่ล่ะ บอกอ้ายก็มี เอฟ ซี ถามหาเพิ่นเพิ่นก็มี เอฟ ซี เพิ่นบอกอ้ายพี่น้องเอ้ย <laughs> บอกอ้ายไปไสถามหานะพี่น้องบ่บ่บ่เห็นบอกอ้ายนะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็เวลาเพิ่นบางทีเพิ่นก็เมื่อบ้านพี่น้องบางทีเพิ่นก็คาเวียกอยู่อันค่ายบ่ได้มานะพี่น้องเนาะ
เอาเรียกมือ
บ่ได้ว่างๆก็มาพี่น้องก็เห็นเนาะพี่น้องเนาะ
มือกับมือบ้านแล้วมือเนาะ
เออบ่
ชอบเวียกก่อนมันมา
อืม
เรียนเวียก เดี๋ยวมันแล้ว
อ่า เอฟ ซี บ่าวแดงบ่ห่ะ ข้อยก็มักเบิ่งได้บ่าวแดงน่ะ
มันจะโลกอะไรเนาะพี่โล
หึ
มันจะโลกวะ ลายช่อง นอกจากนอกจากห้องนะ
กินแล้วบ่ข้าว ฮะ
ว่ากัน
เป็นได้บ้างข้าวหลามมันแซ่บอยู่บ่
จักอ้ายจะกิน
ข้อยกินแล้วมันตัวเทิงมันสุกตัวลุ่มมันเป็นเม็ดข้าว
ทุกเบิดก็อ้ายจะแกะบัง
บ่
เนื้อมีเสือแดงตัวหนึ่ง ไอ้เดี๋ยวเอาหายไปหานะง่าย
แสดงบ่
อืมเสือไปผ่อนแค่แขนยาวเลย นั่นเพิ่นยังไม่ได้จากโตตาจะหายมัน เขาลุงตูนเขาลุงมีเขา
เชื่อมาจาก
เสือนะเขาแถมซีนะ ซื้อมาเมื่อกี้เลย ค่อยนุ่งให้เรียก
เขา
เห็นป่ะ
บ่ผสมน้ำก็ได้เนาะ
อืม
ทาถึงเลย
เอาเลย สีมาล่าง ทำบักใหญ่
ซียังอะไรนะซีเพื่อนนะบ่
สีกันเปื้อน ไปเบิ่งเอาเองสรุปเอง
ซื้อแล้วจ่ายผิดนะ
คือเราต้องหาพัน ตั้งได้หมองหันโอ้บลาแท้
รางวัลหลาย ตอนแรกว่า
อืม
เรื่องอะไรวะจบไม่ใช่
จูดนั่นมันเมื่อกระจูดจูดตลอด เมียนลายบอดลายเนี่ยหลายอย่างเออแต่ที่เมียน
พี่น้องเรามาไปแขก ที่บ้าน ถ้าแขกมันคนแข้งก็ม่วนพี่น้อง
ต้องลงจังหน่อยกินสมตำหมู ตำหมูหม่อง
ม่วง
กินนะกินบ่ได้กินโดนแต่โดนนะ
ท้องลงก่อน
กินสม
มีส้มต่อ เอาพี่น้องคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะจ้าพี่น้องสบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องลาไปก่อน
บาย